ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมนำเสนอรายการนะครับหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ คิม จองอึนจบภารกิจเยือนรัสเซียมุ่งหน้ากลับเปียงยาง ไต้หวันจับตาฝูเจี้ยนเรือบรรทุกเครื่องบินจีนรุ่นใหม่เป็นภัยคุกคามสำคัญ ยอดเสียชีวิตน้ำท่วมใหญ่ลิเบียทะยานแตะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย รายแล้ว และ Nun สอง หลอนนำทำตลาดหนังอเมริกาเงียบขนลุกสุดสัปดาห์นี้นะครับ ในส่วนเสริมข่าววันนี้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรับรางวัลอัลบี้สะท้อนวิกฤตด้านสิทธิสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยหรือไม่ ส่งท้ายวันนี้นะครับ Supa Team สี่ ซูเปอร์ฮีโร่แอฟริกันบุกเบิกตลาดแอนิเมชันจากแอฟริกา ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนิติการสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราติดตามอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับข่าวผู้นำเกาหลีเหนือ Kim Jongอึน
ค่ะ
เยือนรัสเซียแต่ว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจต่างๆเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหม
ใช่และตอนนี้กำลังเดินทางกลับกรุงเปียงยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือค่ะ Kim Jongอึนกำลังเดินทางกลับด้วยรถไฟส่วนตัวในวันอาทิตย์นะคะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการเยือนรัสเซียเป็นเวลา หก วัน ท่ามกลางการจับตามองจากทั่วโลกนะคะ ว่าจะมีดีลอะไรเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศนี้หรือไม่นะคะโดยผู้นำคิมค่ะขึ้นรถไฟกันกระสุนจากเมืองอาร์ทิออมไม่ไกลจากวลาดิวอสต็อกทางภาคตะวันออกไกลของรัสเซียนะคะ ท่ามกลางพิธีอำลาที่จัดขึ้นที่สถานีรถไฟดังกล่าว ตามรายงานของสื่อ ไอ เอ ของทางการรัสเซียคุณทรงพจน์
ครับ
ในการเยือนต่างประเทศครั้งแรกในรอบกว่า สี่ ปีนะคะ Kim Jongอึนพบหารือกับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินและเยี่ยมชมศูนย์เทคโนโลยีและฐานทัพสำคัญหลายแห่งของรัสเซียค่ะนอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมมหาวิทยาลัยและพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งหนึ่งในช่วงเช้าวันอาทิตย์ก่อนที่จะเดินทางกลับด้วยนะคะ สื่อรัสเซียเผยแพร่วิดีโอผู้นำคิมสวมชุดสูทสีดำยืนทักทายเจ้าหน้าที่รัสเซียขณะเยี่ยมชมมหาวิทยาลัย Far East Federal ของรัสเซียนะคะ ก่อนจะเดินทางไปยัง Primorsky Aquarium ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่สุดของรัสเซียและมีการชมการแสดงสัตว์ต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
วาฬเบลูก้าโลมาแววแมวน้ำและวอลรัสนะคะ การเยือนของผู้นำเกาหลีเหนือครั้งนี้มีภารกิจสำคัญที่สุดก็คือการเจรจากับประธานาธิบดีปูตินเมื่อวันพุธ ท่ามกลางการจับตามองอย่างใกล้ชิดของทั้งสหรัฐและเกาหลีใต้ว่าจะมีการจัดทำข้อตกลงด้านการทหารและการซื้อขายอาวุธระหว่างสองประเทศนี้หรือเปล่าค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์นะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ทางผู้นำคิมพร้อมด้วยรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเซอร์เกย์ชอยกูและเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆนะฮะเดินทางไปสนามบินแห่งหนึ่งใกล้เมืองวลาดิวอสต็อกนะครับเพื่อชมเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ของรัสเซียและเครื่องบินรบอื่นๆที่ใช้อยู่ในสงครามยูเครนเช่น ที ยู หนึ่งหกศูนย์ ที ยู เก้าห้า และ ที ยู ยี่สิบสอง ที่สามารถติดขีปนาวุธพิสัยไกลได้นะครับรวมทั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ที่ติดตั้งกับเครื่องบินรบไอพ่นมิก สามสิบเอ็ด ด้วยจากนั้นคิมและชอยกูก็เดินทางต่อไปยังเมืองวลาดิวอสต็อกเพื่อชมเรือรบของกองทัพเรือรัสเซียนะครับครั้งนี้ก็มีรัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีเหนือและผู้บัญชาการกองทัพเรือและกองทัพอากาศของเกาหลีเหนือร่วมเดินทางไปด้วยนักวิเคราะห์บอกนะครับว่าการเยือนสถานที่ต่างๆในรัสเซียของผู้นำเกาหลีเหนือสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นอาจส่งสัญญาณว่ารัฐบาลกรุงเปียงยางต้องการอะไรจากมอสโกนะครับซึ่งก็อาจรวมถึงการแลกเปลี่ยนกระสุนปืนใหญ่ที่รัสเซียต้องการกับยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ของรัสเซียหรืออาจรวมถึงเทคโนโลยีดาวเทียมและขีปนาวุธของกองทัพรัสเซียนั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญเชื่อนะครับว่าความร่วมมือทางทหารระหว่างเกาหลีเหนือและรัสเซียอาจรวมถึงการช่วยพัฒนากองทัพอากาศของเกาหลีเหนือให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับเพราะเครื่องบินรบที่เปียงยางใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นส่วนใหญ่มาจากสมัยทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือว่ายุคสหภาพโซเวียตนั่นเองคุณนิติการ
ค่ะ
ไปกันต่อนะครับ ที่การประชุมหารือระหว่างที่ปรึกษาความมั่นคงของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับก็มีการหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้นะฮะเมื่อสุดสัปดาห์นี้จากการเปิดเผยของรัฐบาลสหรัฐ แถลงการของทำเนียบขาวและกระทรวงการต่างประเทศจีนที่เผยแพร่ในวันอาทิตย์นะครับบอกว่าการเจรจาเป็นเวลาสองวันคือวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนเป็นไปอย่างตรงไปตรงมามีแก่นสารและมีความก้าวหน้านะครับกระทรวงต่างประเทศจีนบอกว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันที่จะมีการแลกเปลี่ยนในระดับสูงต่อไปแล้วก็จัดการหารือกันในประเด็นเกี่ยวกับกิจการเอเชียแปซิฟิกกิจกรรมทางทะเลและนโยบายต่างประเทศนะครับ ทางด้านทำเนียบขาวก็เสริมว่าทั้งสองประเทศนั้นยึดมั่นในการรักษาช่องทางสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์และเดินหน้าผลักดันการมีส่วนร่วมในระดับสูงเพิ่มเติม นอกจากนี้นะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวเจค ซัลลิแวนก็ยังได้เน้นย้ำถึงสันติภาพและความมั่นคงข้ามช่องแคบไต้หวันขณะที่รัฐมนตรีหวังก็เตือนว่าประเด็นไต้หวันนั้นคือเส้นแบ่งแรกของความสัมพันธ์สหรัฐจีนที่ไม่อาจก้าวข้ามได้นะครับ ก็มีการพูดถึงนะฮะว่าการหารือของทั้งคู่ของทั้งคู่ในครั้งนี้นะฮะก็จะเป็นการปูทางไปสู่การประชุมสุดยอดของประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นในช่วงปลายปีนะครับคุณนิติการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่นครซานฟรานซิสโกระหว่างการประชุม ความร่วมมือเศรษฐกิจ เอเชียแปซิฟิกหรือ เอเปก นะฮะจะมีขึ้นที่นครซานฟรานซิสโกในเดือนพฤศจิกายนก็อันนี้เป็นการปูทางกันไว้ก่อนนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปต่อกันที่ เรื่องของไต้หวันบ้างนะฮะเรื่องของจีนไปแล้วใช่
ใช่น่าจับตาเช่นกัน
ตอนนี้บอกว่าไต้หวันเนี่ยดูกำลังจับตามองเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ของจีนที่เรียกว่าฝูเจี้ยนเรื่องนี้เป็นยังไง
เรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่ากองทัพไต้หวันมีการออกรายงานด้านกลาโหมออกมานะคะ บอกว่าจับตาเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สามที่มีชื่อว่าฝูเจี้ยนเป็นเรือรุ่นใหม่ที่มีความล้ำหน้าที่สุดของกองทัพจีนนะคะ และคาดว่าพร้อมที่จะประจำการหลังการทดสอบเดินทะเลที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีหน้าด้วยนะคะ โดยการประเมินล่าสุดนะคะในรายงาน National Defense Report สองพันยี่สิบสาม ของกองทัพไต้หวันเปิดเผยถึงความกังวลเกี่ยวกับภัยคุกคามที่มาจากเรือฝูเจี้ยนลำนี้ แล้วก็ยังเรียกร้องให้มีการพัฒนารูปแบบของการสั่งการแบบกระจายอำนาจทั่วทั้งหน่วยงานด้านการทหารของไต้หวัน โดยบอกว่าเรื่องนี้ต้องอิงจากบทเรียนที่ไต้หวันได้รับจากสงครามรัสเซียยูเครนค่ะ คุณทรงพจน์
ครับ
รายงานที่เผยแพร่ในช่วงสัปดาห์นี้ยังชี้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยนยังได้รวมเอาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสำคัญจากเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำก่อนหน้าของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ได้ได้แก่เรือซานตงและเรือเหลียวหนิง ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินรูปแบบของรัสเซีย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดที่น่าสนใจที่ไต้หวันหยิบยกขึ้นมาก็คือเครื่องบินที่จะทะยานออกจากเรือฝูเจี้ยนเนี่ยจะมีการเสริมศักยภาพในการบินด้วยระบบดีดตัวด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามตัวที่จะมีประสิทธิภาพมากกว่าระบบเดิมบนเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆ
ครับ
โดยเทคโนโลยีนี้นะคะเขาบอกว่า ใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดในระดับชั้น Gerald R. Ford ของสหรัฐเท่านั้น
ครับ
ขุมพลังของระบบดีดตัวของเครื่องบินรบจากเรือฝูเจี้ยนนี้จะช่วยเสริมการส่งให้เครื่องบินรบขนาดใหญ่ขึ้นไปได้แล้วก็ใช้กับพื้นที่ที่รันเวย์สั้น เมื่อรวมกับการพัฒนาดีไซน์อื่นๆของเรือลำนี้ปุ๊บ ก็จะทำให้เรือฝูเจี้ยนสามารถบรรทุกเครื่องบินขับไล่ได้ถึง สี่สิบ ลำทีเดียว
ครับ
อันนี้อ้างอิงจากรายงานด้านกลาโหมของทางไต้หวันนะคะ ขณะที่เรือซานตงและเรือเหลียวหนิงซึ่งเป็นสองเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพจีนก่อนหน้านี้เนี่ยสามารถที่จะบรรทุกเครื่องบินขับไล่ได้ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบสอง ลำนะคะ
ครับ
ในรายงานยังเพิ่มเติมด้วยว่าเรือฝูเจี้ยนจะเข้าเสริมศักยภาพของจีนในการปิดตายช่องแคบไต้หวัน รวมทั้งชะลอและป้องกันกองทัพสหรัฐในการเข้ามาช่วยป้องกันไต้หวันจากการโจมตีจากจีนได้ ซึ่งเรื่องนี้พลตรีหวงเหวินฉี ผู้ช่วยรองประธานคณะเสนาธิการด้านข่าวกรองนะคะ บอกว่านี่คือภัยคุกคามทางทะเลครั้งสำคัญที่ไต้หวันจะต้องรับมือในอนาคตค่ะ คุณทรงพจน์
ครับก็ถือว่าเป็นศักยภาพทางทะเลของจีนที่กำลังขยายอย่างรวดเร็วนะฮะ
ค่ะ
และในขณะที่กองทัพไต้หวันมองเรือฝูเจี้ยนว่าเป็นภัยคุกคามใหญ่แต่บรรดานักวิเคราะห์อิสระก็ชี้นะครับว่าเทคโนโลยีนี้ยังถือว่าใหม่มากสำหรับจีนแล้วก็ยังไม่ได้รับการทดสอบด้วย
อืม
คิชเหรียวนะครับจาก Global China Hub แห่งสถาบัน Atlantic Council ให้ทัศนะกับ วี โอ เอ บอกว่าขนาดกองทัพเรือสหรัฐเองก็ยังเคยเผชิญกับเรื่องประหลาดใจหลายครั้งในช่วงที่ทดสอบระบบส่งเครื่องบินรบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาแล้วดังนั้นก็จะหมายความว่านี่เป็นเทคโนโลยีใหม่จากจีนดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการทดสอบกันอีกหลายครั้งนะครับ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญพวกนี้ยังบอกด้วยว่าปัญหาที่กองทัพสหรัฐเจอบ่อยๆก็คือเครื่องมือส่งมีความแม่นยำเกินไปและทุกครั้งที่เครื่องส่งดีดตัวออกไปก็ทำให้เกิดแรงกดที่โครงสร้างเครื่องบินและอาจทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องบินได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งกองทัพสหรัฐมีแนวทางในการแก้ปัญหานี้แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าทางจีนจะหาทางแก้ได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ริชาร์ดเฉินยงกังนะครับที่ปรึกษาของไต้หวัน Center for Security Studies ก็บอกกับ วี โอ เอ ว่าจีนยังล้าหลังสหรัฐในการฝึกนักบินในการบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างฝูเจี้ยนด้วยเมื่อเทียบกับนักบินของกองทัพเรือสหรัฐที่มีประสบการณ์และผ่านภารกิจมามากกว่า
ค่ะ
เขายังบอกด้วยว่านักบินกองทัพเรือจีนอาจจะเจอภารกิจนี้เพียง สองถึงสาม ครั้งต่อปีเท่านั้นและประเมินว่าประสิทธิภาพในการสู้รบของนักบินจีนอาจจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งในสามเมื่อเทียบกับนักบินอเมริกันและก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีนี้ก็เป็นการพยายามเปรียบเทียบศักยภาพของนักบินด้วยส่วนผู้เชี่ยวชาญจากสถาบิน
อืม ค่ะ
เอ่อ สถาบัน Atlantic Council นะครับประเมินว่าจีนอาจต้องใช้เวลาอีกสองปีในการฝึกสำหรับเรือฝูเจี้ยนในการเดินเรือที่พร้อมสำหรับการสู้รบได้จริงนะครับคุณนิติการ
ค่ะ แต่ว่ากว่าจะถึงเวลานั้น การรับมือของไต้หวันต้องเป็นยังไง ในรายงานฉบับดังกล่าวนะคะ เขาเสนอว่าให้ไต้หวันพัฒนาศักยภาพในการเอาตัวรอดจากการโจมตีด้วยการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าระบบภาพสถานการณ์ร่วม หรือ Common Operating Picture เพื่อการสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลที่ดีขึ้น
ครับ
ระหว่างกองทัพและชาติพันธมิตรนะคะ โดยย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมคุณทรงพจน์มีรายงานว่าไต้หวันนั้นจะได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐในการจัดส่งระบบวิทยุที่เชื่อมต่อกับสหรัฐในการจัดตั้งระบบดังกล่าว และสื่อ Financial Times นะคะ รายงานเมื่อเดือนมิถุนายนด้วยว่าสหรัฐจะจัดส่งโดรน เอ็ม คิว ไนน์ บี จำนวน สี่ ลำให้กับไต้หวันภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจนถึงเวลานั้นทางหน่วยงานด้านกลาโหมของไต้หวันก็บอกว่าไต้หวันจะสามารถเริ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองแบบ เรียลไทม์ นะคะ กับทั้งสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย และจะสร้างระบบภาพสถานการณ์ร่วมกับทั้งสองประเทศได้ในที่สุดนะ คุณทรงพจน์
อืมโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องของประเด็นการเมืองระหว่างประเทศนะครับทั้งในส่วนของไต้หวันกับจีนสหรัฐกับจีนแล้วก็เรื่องของรัสเซีย
อืม ใช่ กับเกาหลีเหนือ
กับเกาหลีเหนือด้วย
ค่ะ
คราวนี้มาที่อิสราเอลบ้างอิสราเอลก็ต้องบอกว่ามีประเด็นการเมืองขึ้นมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่กับประเทศอื่นแต่เป็น
ค่ะ
อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีชื่อดังที่เรารู้จักกันดีนะครับคุณนิติการ
อืม
นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยกำลังจะเดินทางถึงรัฐแคลิฟอร์เนียในวันจันทร์นี้นะครับ แล้วก็จะหารือกับอีลอน มัสก์มหาเศรษฐี เจ้าของสื่อสังคมออนไลน์ X เจ้าของบริษัทรถยนต์ Tesla นะฮะท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่ามัสก์เป็นผู้ขยายแนวคิดหรือว่าเปิดพื้นที่ให้แสดงความคิดเห็นต่อต้านยิวนะฮะอีลอน
ค่ะ
มัสก์เนี่ยซื้อ Twitter เมื่อปีที่แล้วในวงเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เปลี่ยนชื่อเป็น X แล้วก็สัญญานะครับว่าจะทำให้สื่อสังคมออนไลน์นี้เป็นพื้นที่แสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีในทุกเรื่อง ที่สำคัญคือว่าปลดพนักงานที่ทำหน้าที่ดูแลคอนเทนต์หรือว่าความถูกต้องเหมาะสมของเนื้อหาออกไปหลายตำแหน่ง ก็ทำให้กลุ่มรณรงค์นะฮะ Anti-Defamation League หรือ เอ ดี แอล เนี่ยออกมากล่าวหามัสบอกว่าอนุญาตให้บัญชีของผู้ใช้หลายบัญชีที่เคยถูกปิดไปแล้ว เพราะละเมิดกฎเกณฑ์ของ Twitter เนี่ยได้กลับมาเปิดใช้อีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีของกลุ่มอนุรักษ์นิยมคนผิวขาวแนวคิดสุดโต่ง กลุ่มนีโอนาซี แล้วก็กลุ่มที่มีแนวคิดต่อต้านยิว ซึ่งมัสก็ไม่อยู่นิ่งเฉยแน่นอนก็ออกมาตอบโต้บอกว่าจะขู่ฟ้องกลุ่ม เอ ดี แอล นี้ด้วยนะฮะจากข้อกล่าวหานี้
ค่ะ
และเมื่อเดือนที่แล้วมัสก็เพิ่งยื่นฟ้ององค์กร Center for Countering Digital Hate หรือ ซี ซี ดี เอช นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มต่อต้านการแสดงความคิดเห็นแนวเกลียดชังทางอินเทอร์เน็ต หลังจากที่มีรายงานจากกลุ่มนี้บอกว่าการตรวจสอบความเห็นแนวเกลียดชังบนแพลตฟอร์ม X ซึ่งพบว่ามีเนื้อหาเหล่านั้นถูกลบไปเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนี่เองก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับมัสก์แล้วก็คนที่มีเชื้อสายยิวนะฮะก็คือจอร์จโซรอสนะครับพ่อมดการเงินและผู้บริจาคเงินเพื่อการกุศลรายใหญ่ โดยมัสเนี่ยไปเปรียบเทียบโซรอสกับตัวร้ายในหนังสือการ์ตูนของชาวยิว ซึ่งโซรอสนั้นเป็นชาวยิวเชื้อสายฮังการีที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่ชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะครับคุณนีธิการ ก็ถือว่าเป็นประเด็นความขัดแย้งระหว่างมัสกับกลุ่มชาวยิวนะครับ
ค่ะ
ทางกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลออกมาประณามการแสดงความเห็นของมัสว่าเป็นการสนับสนุนแนวคิดต่อต้านยิว แต่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูก็โทรศัพท์คุยกับมัสเพื่อช่วยหาทางให้เขารอดพ้นจากข้อกล่าวหาที่ว่านี้นะครับ
อืม
ตัวเนทันยาฮูเองเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยชอบพูดหลายครั้งว่าเขามีเครือข่ายอยู่ในซิลิคอนแวลลีย์บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่หลายราย
ค่ะ
แล้วก็อยากให้อิสราเอลเนี่ยเป็น hub หรือว่าเป็นประเทศที่เรียกว่า Startup Nation นะฮะดังนั้นเนี่ยก็เป็นนโยบายหนึ่งของเขาดังนั้นการผูกสัมพันธ์กับบรรดาผู้บริหารของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ก็เลยอยู่ใน
อืม
agenda หนึ่งของ ทางเนทันยาฮูนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ยังไม่จบสำหรับข่าวต้องบอกว่าวันนี้หลายข่าวมีเรื่องของลิเบียด้วย
เข้มข้นเข้มข้น ค่ะ ก็มีอัปเดตกันนะคะ เพราะว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่ในเมืองเดอร์นาของลิเบียนะคะ ตอนนี้พุ่งสูงกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนแล้วนะคะ แล้วก็ผู้สูญหายก็ยังเป็นระดับหมื่นคนนะคะ ระหว่างที่การค้นหาผู้รอดชีวิตยังคงดำเนินต่อไปอยู่ในขณะนี้นะคะ โดยสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยวงเดือนแดงระหว่างประเทศนะคะ เปิดเผยกับ เอ พี ว่ามีผู้สูญหายนะคะ มากกว่า หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งร้อย คนในเมืองเดอร์นาค่ะ ขณะที่ทางหน่วยงานสาธารณสุขของลิเบียยังสรุปตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย คนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ ด้านรอยเตอร์รายงานเมื่อวันอาทิตย์ด้วยค่ะว่าผู้รอดชีวิตต้องกลายเป็นคนไร้บ้านจากเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่นะคะ แล้วก็พวกเขาจะต้องเลือกระหว่างการปักหลักอยู่ในเมืองนี้และเผชิญกับความเสี่ยงจากการขาดน้ำสะอาดสำหรับการบริโภคหรือว่าจะฝ่ากับระเบิดเพื่อหนีออกไปจากเมืองนะคะ ทางนี้ผู้อพยพนับหมื่นผู้ผู้คนกว่าหมื่นรายต้องเสียชีวิตค่ะ ประชาชนอย่างน้อย สามหมื่น คนต้องพลัดถิ่นที่อยู่นะคะ จากเหตุเขื่อนสองแห่ง
ครับ
แตกที่เมืองเดอร์นาเมื่อ สิบ กันยายน เนื่องจากพายุรุนแรง สหประชาชาติระบุว่ามีการฝังรากผู้เสียชีวิตไปมากกว่า หนึ่งพัน คนในหลุมฝังศพขนาดใหญ่ในพื้นที่ และทางการลิเบียนะคะ ก็รายงานผู้เสียชีวิตอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนอันนี้คือเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง เพราะว่าไปบริโภคน้ำปนเปื้อนสารพิษในพื้นที่ประสบภัย
อืม
เสียชีวิตอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน เนื่องจากพายุในพื้นที่อื่นๆทางตะวันออกของลิเบียด้วยค่ะ คุณทรงพจน์
ครับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยนะฮะที่ลิเบียนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวไปฟังรายงานเกี่ยวกับรางวัลที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนของคนไทยได้รับกันครับ ครับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนของไทยนะครับได้รับประกาศมอบรางวัล อัลบี้ อวอร์ด สาขาผู้ปกป้องประชาธิปไตยที่จัดโดยมูลนิธิคลูนี่เพื่อความยุติธรรมหรือว่า Clooney Foundation for Justice นะครับหรือ ซี เอฟ เจ จากผลงานการช่วยเหลือผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองและก็การแสดงออกและเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับแต่ก็มีคำถามนะฮะว่าการได้รับรางวัลนี้สะท้อนถึงวิกฤตสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยหรือไม่ติดตามจากรายงานของคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาจากเรื่องนี้มาเสนอครับ
บทบาทการทำหน้าที่ช่วยเหลือทางกฎหมาย คุ้มครองนักเรียนนักศึกษา นักกิจกรรม และสื่อมวลชนรวมนับพันราย ที่ออกมาชุมนุมและแสดงออกอย่างสันติ แต่ถูกทางการจับกุมและดำเนินคดีทางกฎหมาย คือผลงานที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน องค์กรภาคประชาสังคมของไทย ได้รับเลือกให้เป็นผู้ที่ได้รับรางวัล อัลบี้ อวอร์ด จากมูลนิธิคลูนี่เพื่อความยุติธรรม หรือ ซี เอฟ เจ ที่จะมีการมอบรางวัลอย่างเป็นทางการที่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาในเดือนกันยายนนี้ครับ
Provides free legal support to victims of human rights.
มูลนิธิ ซี เอฟ เจ ที่ตั้งขึ้นโดยอามาล คลูนี ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน และจอร์จ คลูนี ดาราดังชาวอเมริกันผู้เป็นสามี มอบรางวัลอัลบี้เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วครับ โดยในปีนี้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนของไทย จะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ได้รับรางวัล ร่วมกับตัวแทนจากหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งล้วนเป็นผู้มีบทบาทในการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ที่มีการละเมิดสิทธิอย่างรุนแรงในประเทศต่างๆ ได้แก่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก อิหร่าน ซีเรีย และยูเครน ที่ถูกรุกรานโดยรัสเซียครับ
เขาก็ให้ความสำคัญกับงานสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยว่า
เยาวลักษณ์อนุพันธ์
ประเทศไทยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้อำนวยการศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
แล้วก็ เฮ้ยมันมันเหมือนกับว่ามัน
ให้สัมภาษณ์กับวีโอเอไทยว่า รู้สึกดีใจที่องค์กรเล็กๆ ได้รับรางวัลในระดับโลก แต่ว่าการได้รับรางวัลก็สะท้อนว่าปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศเล็กๆ อย่างไทย มีความร้ายแรงจนได้รับความสนใจจากองค์กรต่างประเทศครับ
คือรางวัลเนี่ยเขาเป็นรางวัลระดับโลกใช่ไหมคะ แล้วก็เขาอะมาเห็นไอ้การละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นประเทศเล็กๆนะคะ แล้วก็เขาก็ให้ความสำคัญกับงานสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยว่าประเทศไทยอะมันเกิดอะไรขึ้น เอ่อ แล้วก็เฮ้ยมันมันเหมือนกับว่ามันเกิดวิกฤตร้ายแรงขนาดไหนอะที่เขาถึงแบบกลับมาพิจารณาแล้วก็มอบรางวัลให้เรา
ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก่อตั้งขึ้นไม่นานหลังการรัฐประหารโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังมีการเรียกบุคคลไปรายงานตัว จับกุม คุมขัง และนำประชาชนขึ้นไต่สวนบนศาลทหารครับ โดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทำหน้าที่บันทึกข้อมูลการละเมิดสิทธิ ช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ผู้ได้รับผลกระทบ และเผยแพร่ความรู้เรื่องกฎหมายและการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมแม้ว่าจะผ่านช่วงเวลาภายใต้รัฐบาลทหารมาก่อน แต่ช่วงเวลาที่เยาวลักษณ์สะท้อนว่าเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดของการทำงาน กลับเป็นช่วงหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีการออกมาชุมนุมเรียกร้องการปฏิรูปในหลายประเด็น
พอมันเกิดการชุมนุมขนาดใหญ่อะหลังจากนั้นเนี่ยรัฐเนี่ยเขาก็ใช้กฎหมายใช้ความรุนแรงเข้ามาจัดการปราบปรามดำเนินคดีกับฝั่งประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตย มันส่งผลทำให้ประชาชนเนี่ยถูกดำเนินคดีเนี่ยจากจากสถิติที่เราทำงานเนี่ยก็คือร่วม สองพัน คนแล้วก็ถ้าเป็นคดีเนี่ยก็ประมาณอยู่ประมาณเอ่อเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คดี อย่างเงี้ยก็ถือว่าสูงสุดนะในประวัติศาสตร์ ในประวัติศาสตร์ยุคใหม่นะคะ ฉะนั้นน่ะเราก็เลยแบบคือทำงานหนักกันมาก ที่ช่วยเหลือคนถูกจับถูกดำเนินคดี
ในมุมมองของผู้อำนวยการศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนยอมรับว่าสถานการณ์ในเรื่องสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมยังคงเต็มไปด้วยคำถาม แม้ไทยจะมีการเปลี่ยนรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วก็ตาม
คือรัฐบาลเนี่ย เอ่อ เปิดโอกาสให้คุณทักษิณกลับมา แล้วก็มีการอภัยโทษ ถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่อง เรื่องการปรองดองอ่ะ มันไม่ใช่เฉพาะที่จะให้คุณทักษิณเนี่ย เอ่อ ได้รับการอภัยโทษเพียงคนเดียว มันควรที่จะมองโดยภาพรวม แล้วก็นำพาประเทศเนี่ยไปสู่ข้างหน้าด้วยกัน
เยาวลักษณ์คาดหวังว่าหลักนิติรัฐและประชาธิปไตยที่ถูกทำลายโดยการรัฐประหารจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ พร้อมกับสังคมที่มีเสรีภาพ ประชาธิปไตย และความเท่าเทียมครับ
เวลาเราพูดเรื่องประชาธิปไตยเราก็พูดว่านอกจากประชาธิปไตยแล้วมันควรที่จะมีนิติรัฐ แล้วก็ควรมีสิทธิมนุษยชนเนี่ย สามหลักเนี่ยอยู่เนี่ย เอ่อ เป็นสามเสาเดียวกัน
รางวัลอัลบี้หรืออัลบี้อวอร์ดโดยมูลนิธิคลูนี่เพื่อความยุติธรรม จะตั้งขึ้นมาเพื่อให้ความสำคัญแก่ผู้ที่เสี่ยงภัยและอุทิศชีวิตให้กับความยุติธรรมจากทั่วโลกครับ โดยตั้งขึ้นตามชื่อของอัลบี้แซ็กส์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ประเทศแอฟริกาใต้ หนึ่งในผู้มีบทบาทในการยกเลิกการแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาใต้จนสำเร็จในยุคทศวรรษที่ เก้าสิบ ครับ เยี่ยมยุทธสุทธิฉายา วี โอ เอ ไทย กรุงวอชิงตัน
ครับขอบคุณครับคุณเยี่ยมยุทธนะครับน้องใหม่ของเรา ไปกันต่อเลยนะฮะกับสำหรับอันดับภาพยนตร์ทำเงินเมื่อช่วงสุดสัปดาห์
นะ ค่ะก็ยังคงสยองกันไม่หยุดนะคะผีแม่ชี The Nun ทู นะคะยังเป็นแชมป์เก่านะคะครองอันดับเหนียวแน่นนะคะยังคงเอาชนะหนังแนวฆาตกรรมสืบสวน A Haunting in Venice นะคะรายได้เบียดบี้กันเลยแต่ปรากฏว่าตลาดหนังสัปดาห์นี้เนี่ยเงียบเป็นเป่าสากน่ากลัวยิ่งกว่าหนังผีซะอีกนะคุณทรงพจน์
ครับ
โดยอันดับหนึ่งเนี่ยทำรายได้เพิ่ม สิบสี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์นะคะขณะที่ A Haunting in Venice นะคะหนังภาคต่อของอ่าสามหนังนิยายขายดีของอากาธาคริสตี้นะคะกวาดรายได้สัปดาห์แรก
อากาธาคริสตี้ใช่
สิบสี่ล้านห้าแสนดอลลาร์นะคะอันดับสามเป็น The Equalizer สามนะคะผลงานของเดนเซลวอชิงตันนะคะเข้ามาสามสัปดาห์รายได้ลดลงมานิดหนึ่ง เจ็ดล้านดอลลาร์อันดับสี่เป็น My Big Fat Greek Wedding สามนะคะเก็บค่าตั๋วไปทัวร์กรีซได้อีก สี่ล้านเจ็ดแสนดอลลาร์และอันดับสุดท้ายเหมือนจะไม่ยอม ลาแรงไปได้ง่ายๆบาร์บี้นะคะได้ไปอีกสี่ล้านดอลลาร์จากการเข้าฉายมาแล้วเก้าสัปดาห์ถ้วนรายได้ทั่วโลกก็ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ไปแล้วคุณทรงพจน์
ครับผมขอบคุณครับไปส่งท้ายกันเรื่องของการ์ตูนแอนิเมชันจากแอฟริกานะครับ Supa Team โฟร์ ซึ่งเพิ่งฉายทาง Netflix เร็วๆนี้นะฮะแล้วก็ถือว่าบุกเบิกนะฮะหนังแอนิเมชันจากแอฟริกาให้เราได้รู้จักกันเชิญครับ
ซีรีส์แนวแอนิเมชันสัญชาติแอฟริกันเรื่อง Supa Team โฟร์ เป็นเรื่องราวของเด็กสาววัยรุ่น สี่ คน ที่จับพลัดจับผลูกลายเป็นฮีโร่ในภารกิจกอบกู้โลก ซึ่งสามารถรับชมได้ทาง Netflix แล้วค่ะ
Fun, relatable characters.
มาเลงกา มูเลนเด มา นักเขียนและผู้สร้างชาวแซมเบียบอกกับ
We tell stories that are full of action,
วี โอ เอ ว่า
uh, lots of humor, some silliness, but lots of heart.
เธอ ชอบดูการ์ตูน ตั้งแต่ยังเป็นเด็กแต่ไม่เคยมองเห็นภาพของตัวเองเป็นตัวการ์ตูนเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย แต่ในซีรีส์เรื่อง Supa Team โฟร์ เธอได้เห็นแอฟริกา ได้เห็นตัวละครชาวแอฟริกัน และได้เห็นลูซากาเมืองหลวงของแซมเบียบนหน้าจอโทรทัศน์ ดังนั้นการที่ใช้ตัวละครที่สนุกสนานและสามารถเข้าถึงได้เหล่านี้ จึงเป็นการช่วยให้สามารถบอกเล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแอคชั่น อารมณ์ขัน แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความรักความเข้าใจค่ะ
So using, you know, these fun, relatable characters, we tell stories that are full of action, uh, lots of humor, some silliness, but lots of heart.
มูเลนเดมาผู้ สร้าง Supa Team โฟร์ กล่าวว่า เธอรู้สึกสนุกกับการที่ได้เห็นความก้าวหน้า มีศิลปินที่น่าทึ่งจากทั่วโลกมาร่วมงานกัน จนตอนนี้ซีรีส์แอนิเมชันเรื่องนี้ได้ออกอากาศทาง Netflix แล้วค่ะ
For me, my, my experience was, um,
นักพากย์ชาวแซมเบีย โซวา เอ็ นกาวิรา
I think it was a mixture.
ผู้พากย์เสียงเป็นเคบองโก
It was a mixture of exciting.
ซูเปอร์ฮีโร่วัยรุ่นผู้หลงใหลในวิทยาศาสตร์และการศึกษากล่าวว่า
I was a bit
เธอคิดว่าการพากย์เสียงแอนิเมชันเรื่องนี้ให้ทั้งความตื่นเต้นปนประหม่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้เรียนรู้มากมายจากประสบการณ์นี้ค่ะ
It was a mixture. It was a mixture of exciting. I was a bit nervous, you know, but, but most of all, I learned a lot from the experience.
อเคนเด มูยุมบานา ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Utopia Studios ในลูซากากล่าวว่า นักสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันหลายๆคนในแซมเบียต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง และขาดการสนับสนุนทางด้านเทคนิค แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามต่อไปค่ะ
I think Super Team four had one of the best um, releases for animation in Africa because
มูยุมบานา เชื่อว่า Super Team โฟร์
genuinely there is a
เป็นหนึ่งในผลงานแอนิเมชันที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งในแอฟริกาเพราะโดยทั่วไป
disparage between Africa and animation, with art, in fact, as a general whole.
แล้วยังมีข้อ วิพากษ์วิจารณ์
But they really did open the door for animation.
เกี่ยวกับแอฟริกากับแอนิเมชัน แต่ Super Team โฟร์ ได้ช่วยเปิดประตูสู่โลกแอนิเมชันจริงๆค่ะ สตูดิโอ Triggerfish ในแอฟริกาใต้ซึ่งผลิต Super Team โฟร์ มีกำหนดจะเปิดตัวแอนิเมชันเรื่องอื่นๆใน Netflix Disney และ Showmax ในปีนี้ค่ะ ทางด้านแอนโทนี ซิลเวอร์สตัน ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Triggerfish กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับแอนิเมชันสัญชาติแอฟริกันค่ะ
The, the medium of animation actually could employ so many different people across the, you know, the range from
เขากล่าวต่อไปว่าใน การสร้างแอนิเมชันนั้นสามารถจ้างคน
concept artists, writers, to lighting artists, to production people, to finance people.
ได้มากมาย ตั้งแต่การเขียนคอนเซ ปต์คนจัดแสงไป จนถึง ฝ่ายผลิตและ
Um, but then the other part, which is the kind of side that excites me,
ฝ่ายการเงินผู้คนจะได้เห็นเรื่องราวของชาว แอฟริกันผู้คนแอฟริกัน
is just the fact that
ตลอดจนวัฒนธรรมที่หลากหลาย
people actually get to see more African stories and more African people and more
ของทวีปกันมากขึ้นค่ะ ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม นี้อย่างซิลเวอร์สตันกล่าวว่าการผลิต
cultures from the, the diverse continent that we actually are.
ภาพยนตร์แอนิเมชันและรายการโทรทัศน์กำลังเพิ่มสูงขึ้นในแอฟริกา เช่นเดียวกับผู้ที่มีความสามารถก็มีอยู่มากมายเช่นกัน และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดโอกาสให้กับคนเหล่านั้นค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับผมครับ และที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับ ผมทรงพจน์สุภาผล และคุณนิติการกำลังวันต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ครับผมครับ และที่จบไป
ที่จบไปก็เป็นข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันนะคะ
ใช่
ก็
เอ่อเราสายคุณธีรรัตน์อยู่
การ์ตูนแอนิเมชันน่ารักเนาะ
อืม
น่าเอ็นดูเลยแหละ ดูแล้วเป็นเด็กๆก็ดูเพลินดี
ใช่ ใช่ แล้วก็กำลังเข้ามาทำตลาดในอเมริกาด้วย Netflix
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนีธิกาญจน์ค่ะ
อืมสวัสดีค่ะคุณธีรารัตน์
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
แหมน่าสนใจที่เราได้เห็นเทคโนโลยีการสื่อสารมันไร้พรมแดนทำให้ผู้คนที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ผลิตผลิตผลงาน
ครับ
สินค้าและบริการของตนเองจากหลายมุมโลก มันก็ทำให้เราได้เห็นความความกล้าหาญความเก่งกล้าการแสดงออกและมุมมองทางวัฒนธรรมที่อาจจะเปลี่ยนไปทำให้ชาวโลกได้เห็นวิถีชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งแทนที่จะมาจากประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำนะคะ
ครับ ใช่ครับแล้วเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยสำคัญ
จริง
เพราะว่าเป็นการผสมผสานเลยนะ
ค่ะ
เอาแอนิเมชันเอาลักษณะวัฒนธรรมของอ่าทางโลกตะวันตกเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ไปผสมกับวัฒนธรรมของแอฟริกัน
ใช่ เออ ใช่ค่ะ
น่าดูมาก แล้วก็อยากจะรู้ว่าเออเขา